ครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Explore World Explore Mind นะฮะตอนนี้อยู่ในซีรีส์แอฟริกาตะวันออกนะฮะจำถูกแล้วนะจริงๆก็จำถูกแหละแต่ว่าด้วยความอัตโนมัตินะฮะแบบพอนึกภาพของเดิมเนาะเอ่อเอธิโอเปียรูวันดาแซมเบียพวกนี้อันนี้มันติดติดกันนะฮะเคนยากับแทนซาเนียที่ผมมารอบนี้นะฮะก็ไปนึกถึงไอ้ประเทศกลุ่มพวกนี้จำนวนหนึ่งก็จะเป็น landlocked landlocked คือไม่มีไม่มีดินแดนติดชายทะเลพอไม่ติดชายทะเลก็อัตโนมัติฮะสมองจำไปเลยว่าโอ้ยอย่างเงี้ยอยู่กลางทวีปก็เลยไปเรียกแอฟริกากลางที่จริงไม่ใช่นะซีรีส์นี้ก็เป็นแอฟริกาตะวันออกนะซึ่งผมก็พาไปเยือนสองประเทศคือหนึ่งคือเคนยากับแทนซาเนียซึ่งเดี๋ยวจะอีกสองคลิปอีกสองคลิปจะไปพูดถึงแทนซาเนียกับคิลิมันจาโรยอดเขาที่สูงสุดในแอฟริกาซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานของหลายๆวัฒนธรรมหรือความเชื่อคิลิมันจาโรเราคุ้นชื่อกันดีอ่ะแต่ตอนนี้เรากลับมาที่ประเทศต้นทางฮะผมเดินทางมาจากกรุงเทพก่อนนั่นก็คือจะบินเคนยาแอร์เวย์นะครับมาลงที่ไนโรบีนะซึ่งสนามบินไนโรบีนี่ที่ผมสัมผัสดูก็โอเคนะก็เรียกว่าสมกับเป็นสนามบินอของเมืองหลวงของประเทศใหญ่เคนยาก็ต้องเรียกว่าเป็นประเทศใหญ่เนาะเพราะว่าเมืองหลวงของประเทศในแอฟริกาบางประเทศเนี่ยเป็นเมืองหลวงจริงแต่บางทีสนามบินเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทันสมัยอะไรมากมายแต่ของไนโรบีก็ดูแล้วก็ก็โอเคเรียกว่าไม่สมหน้าสมตาเขาละแต่ว่าเคยได้ยินมานะเขามีการจัดอันดับว่าสนามบินที่ที่แย่นะเราไม่ได้บูลลี่นะอันนี้จากที่เคยเห็นมาของไนโรบีก็ถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มแย่เหมือนกันอาจจะด้วยเรื่องของบางช่วงมั้งที่แบบระบบเช็คองเช็คอินอาจจะทำให้มีความล่าช้าหรือกระเป๋านะซึ่งล่าเออจะพูดไปก็เออก็จริงเหมือนกันนะเพราะว่าพอขากลับฮะกระเป๋าผมซึ่งผมกลับจากแทนซาเนียนะแล้วก็มาแวะเวียที่ที่ที่ไนโรบีเนี่ยแล้วก็กลับมากรุงเทพเนี่ยมาถึงกระเป๋าไม่มาจริงๆฮะแล้วก็มันมาติดเนี่ยไม่ได้ไปติดอยู่ที่แทนซาเนียแต่มาติดอยู่ที่สนามบินไนโรบีนี่แหละเอองั้นแปลว่าที่เคยอ่านข้อมูลมาว่าเป็นหนึ่งในสนามบินซึ่งมีไอ้ระบบแบบนี้อาจจะยังไม่เนียบนักผู้โดยสารเนี่ยประสบปัญหาไม่ได้กระเป๋าเช็คอินไม่ทันมีความล่าช้าในเรื่องการรอคิวในการตรวจอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็อาจจะจริงก็ได้แต่สำหรับที่ตอนขามากับผมเนี่ยไม่ไม่เจอปัญหานั้นแล้วก็รวมถึงจะค่อนข้างสะดวกสบายกว่าที่คาดด้วยซ้ำไปเรื่องของ immigration อะไรก็ให้ความเป็นมิตรให้ความเป็นกันเองแล้วก็ไม่วุ่นวายอะไรกระเป๋าตอนขามาก็ได้รับเป็นปกตินะครับเอาละเราเข้าเมืองละซึ่งเข้าเมืองในคลิปก่อนผมพาคุณไปกินข้าวแล้วเนาะที่ Cat Dance ฮะ Cat Dance ก็เป็นชื่อภัตตาคารซึ่งอาจจะเป็นเหมือนที่รับรองแขกของที่นี่เขาอะนะก็จะมีการแสดงท้องถิ่นที่เรียกว่าเป็น Cat Dance Show นะฮะก็ได้ดูคลิปกันไปบ้างแล้วนะฮะรวมถึงที่เซอร์ไพรส์มากก็คือวงดนตรีที่เล่นที่ก็เป็นวงดนตรีท้องถิ่นของเคนยาแต่ปรากฏว่าคนจีนที่มากันเยอะขอเพลงจีนเขาก็เล่นได้หมดผมตัดให้คุณฟังคลิปก่อนไปแค่เพลงเดียวที่จริงเขาเล่นหลายเพลงกว่านั้นนะเอ๊ะพาคุณเข้าผับด้วยใช่ไหมคลิปก่อนรู้สึกพาไปผับกลางเมืองนะครับจริงๆไม่ได้อยากจะจะไปสถานที่ท่องเที่ยวอะไรมากเพียงแต่เออมันมีชายฟุตบอล วันนั้นเขาถ่ายทอดบอลพอดีก็เลยเข้าไปดูก็เลยได้เห็นก็ถือว่าโชคดีนะฮะได้เห็นวิถีชีวิตของวัยรุ่นของชาวเคนยาซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ต่างจากคนไทยเขาเขาล้ำแต่ว่ายังมีความเป็นตัวของตัวเองซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ามาจากน่าจะมาจากการนิสัยรักการอ่านทำไมผมถึงกล้าพูดว่าเขามีนิสัยรักการอ่านนะสังเกตไม่ยากเลยฮะใครไปที่ไหนนะเมืองไหนที่ร้านหนังสือเยอะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านหนังสือที่เป็น stand alone นะฮะไม่ใช่ร้านหนังสือที่ที่แบบอยู่ในห้างอะไรแบบอย่างนั้นเนี่ยก็พออนุมานได้ไม่ยากว่าคนต้องชอบที่อ่านหนังสือใช่ไหมเพราะถ้าคนไม่ชอบอ่านหนังสือร้านหนังสือเขาเปิดก็ขายไม่ได้สู้ค่าเช่าไม่ได้นะก็ต้องปิดไปแต่เนี่ยประเทศไหนก็ตามเนี่ยบางทีเราได้ยินชื่อเรานึกว่าเป็นประเทศที่น่าจะล้าหลังโอ้โหแต่ไปดูเอ้ยได้พูดคุยกับคนเขาเนี่ยก็มีวิสัยทัศน์มี critical thinking มี analysis thinking มี perspective หรือว่าทักษะการคิดที่จำเป็นในโลกยุคนี้เขามีหมดเลยเนี่ยไม่ยากเลยเดินไปแทบจะทุกที่ก็จะเจอร้านหนังสือนะไม่ว่าจะเป็นแบบโคโซโวแบบเนี้ยโอ้ร้านหนังสือก็มีมีทุกระยะเลยนะนอร์ทมาซิโดเนียแบบเนี้ยร้านหนังสือก็มีทุกระยะเลยนะแล้วก็สะท้อนออกมาเป็นคุณภาพของคนจริงๆอ่าพอพูดถึงจุดนี้ที่เงียบไปก็เราถอนหายใจคงพอนึกออกเนาะพอย้อนมามองกรุงเทพมหานครบ้านเรานะร้านหนังสือต้องบอกว่าหายากนะเอาเอากันจริงๆอ่ะใครที่รักการอ่านเนี่ยจะหาซื้อหนังสือเนี่ยโอเคมันอาจจะเหมือนหาง่ายก็อยากซื้อหนังสือก็ไปห้างไงแต่ห้างมันก็มักจะมีร้านหนังสือไม่หนึ่งก็สองก็สามร้านบ้างแล้วแล้วแต่ห้างเล็กห้างใหญ่แต่ถ้าไม่พูดถึงเข้าไปในห้างเนี่ยว่ามันแทบจะหายากนะฮะในชุมชนนี่ไม่มีนะแล้วไม่ใช่เพิ่งจะไม่มีนะตั้งแต่ผมจำความได้แทบจะหาร้านหนังสือชุมชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ได้เลยเนี่ยแต่กับประเทศที่ผมพูดว่าเนี่ยแบบเนี้ยร้านหนังสือชุมชนคืออะไรฮะคือมันไม่ได้ตั้งอยู่ในห้างไงคือคุณเดินไปในตามท้องถิ่นหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมีแบบเปิดเปิดเออเหมือนเช่าตึกแถวแล้วก็เปิดเป็นร้านขายหนังสือแบบเนี้ยในกรุงเทพมีไหมล่ะอ่ะลองให้นึกดูผมผมไม่ค่อยเห็นนะแต่ถ้ามีก็ส่งข่าวด้วยแล้วกันก็อยากจะไปเยี่ยมคงคงมีบ้างแหละร้านหนังสือแบบพวกอิสระแล้วก็ตั้งกระจายเอาหน้าบ้านเอาหน้าร้านตัวเองหรือว่าเช่าที่ที่ที่อะไรพอจะเช่าหาได้แต่หรือว่ามันไม่ได้แพร่หลายมากจนแทบจะไม่เห็นเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สะท้อนนะว่าเออคนของเขาเนี่ยก็มีคุณภาพนะนะแล้วก็มีความมีความที่พยายามจะปรับตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่ตะวันตกเยอะทีเดียวนะฮะหรือไอ้อย่างไอ้ทำเลอันนึงเนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่าซึ่งบอกว่าเป็นย่านหรูนะนะก็ชื่อย่านคาเรนนะคาเรนบิเซนมาจากคาเรนบิเซนซึ่งเป็นนักแต่งนิยายนะชาวเดนมาร์กซึ่งมาแต่งเรื่องดังเรื่องหนึ่งของโลกก็คือ Out of Africa ซึ่งเป็นหนังสือแล้วก็เป็นเป็นภาพยนตร์นะใครมาที่เนี่ยอย่างที่บอกร้านหนังสือเขาร้านหนังสือเนี่ยก็จะมีหนังสือ Out of Africa เวอร์ชันต่างๆเนี่ยขายฮะคนก็ชอบซื้อกลับไปเป็นเหมือนแบบเป็นที่ระลึกอ่ะเพราะเป็นหนังอมตะดั้งเดิมอ่ะบางทีเออพอมาอยู่ในบรรยากาศเนี่ยยิ่งไปย่านคาเรนมออะไรของเขาแบบนี้ฮะก็จะเป็นย่านของคนรวยย่านของเอ่อคนที่มีฐานะพอไปถึงใครที่ได้ดูหนังมาอะไรบางทีก็นึกถึงบรรยากาศแต่ก็มี museum เล็กๆแต่เนาะพอนึกถึงบรรยากาศของที่ระลึกอันหนึ่งที่ขายอยู่เสมอก็คือหนังสือ Out of Africa คนก็อาจจะอยากซื้อกลับไปเป็นเหมือนที่ระลึกหรือกลับไปอ่านอีกครั้งนึงรำลึกถึงความหลังเช่นนี้เป็นต้นนะฮะแต่จริงไม่ได้อยากจะไป ห้างหรูผับหรูอะนะเพราะจริงก็ออกจากตัวเมืองไปพอสมควรแต่ที่จะไปฮะเช่นเคยฮะก็คือไปทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายใครมอบหมายก็ไม่รู้มอบหมายตัวเองนั่นก็คือไปเล่น Escape Room นะ Escape Room ที่ไนโรบีนะใครจะเชื่อว่าจะมีตอนแรกเอ๊ะประเทศในแถบนี้จะนิยมเล่น Escape Room กันเหรอเช็คดูมีฮะมีไม่ใช่น้อยด้วยมีหลากหลายค่ายเลยแต่ก็เลือกฮะผมก็เลือกมาที่ค่ายเนี้ยซึ่งอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับเอ่อ Karen Hub นะซึ่งเป็น Community Mall ที่หรูเนี่ยมีร้านแบรนด์เนมมีร้านอาหารแบบหรูๆหน่อยซึ่งคนที่ไปอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่คนท้องถิ่นนะฮะก็จะเป็นคนอะไรคนญี่ปุ่น <laughs> คนญี่ปุ่นก็เหมือนในห้างหรูพวกญี่ปุ่นก็ชอบไปนะถ้าแบบพวกในกลุ่มที่แบบสังสรรค์ปาร์ตี้หน่อยอย่าง Cat Dance อ่าสวนอาหาร Cat Dance อย่างเงี้ยก็จะเป็นคนจีนนะกับคนจีนทำงานอย่างโต๊ะข้างๆผมจะเป็นคนจีนยาวเหยียดเลย สามสิบสี่สิบ คนมานั่งกินกันเนี่ยเขาก็เข้ามาทักนะแล้วก็ถามเขาทำอะไรก็บอกเออเขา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 เพิ่งมาถึงมาจากเมืองจีนก็คงคล้ายๆแบบบริษัทส่งมาดูงานเนี่ยหรือว่าย้ายมาประจำที่เคนยาเช่นนี้เป็นต้นย่านนั้นก็จะแบบคนจีนเยอะเลยแต่ย่านที่แบบเอ่อ uptown หน่อยอ่าคนที่แบบหรูหราหน่อยก็จะเป็นคนญี่ปุ่นก็นั่งอยู่เต็มเลยสิ่งอำนวยความสะดวกหรือแบรนด์เนมอะไรต่างๆที่ขายอยู่ที่นั้นก็ในระดับเอ่อของชนชั้นสูงนะครับเนี่ยมีซิปลงซิปลิงให้เด็กๆเล่นกันนะมีผับมีบาร์มีร้านอาหารอิตาลีเม็กซิโกที่นี่ก็จะชอบชอบอาหารเม็กซิโกอเมริกันเหมือนกันนะครับก็พอดีค่าย Escape Room ที่มาเล่นเนี่ยออยู่ที่อยู่ที่ข้างๆมอข้างๆ Community Mall ตรงนี้ก็เลยแวะมาดูก็เลยเห็นบรรยากาศว่าโอ้เราไปอีกแล้วนะไปนึกว่าเออประเทศชื่อแบบนี้น่าจะยากจนข้นแค้นน่าจะอดอยากมาเจอของจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเจอในอยู่ในย่านหรูจริงๆเนี่ยโอ้มันไม่ใช่เลยแต่พูดถึงย่านหรูจริงๆนะถ้าพูดถึงความเหลื่อมล้ำกันจริงๆนะฮะตั้งตั้งแต่ในชีวิตมานะที่แบบมันเหลื่อมกันมากเลยจริงนะระหว่างหรูกับกับสลัมนะกับไฮโซนะอยู่ในเมืองเดียวกันนะที่เห็นชัดที่สุดเลยฮะคืออินเดียนิวเดลีเนี่ยโอ้โห ไอ้ที่สลัมก็สลัมอย่างภาพที่เราคุ้นกันแหละมีนะมีไม่น้อยหาดูได้ไม่ยากเลยในอินเดียนะฮะในชุมชนแออัดตรงนั้นขณะเดียวกันพอไปย่านที่เขาหรูจริงๆซึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะโอ้โหแบบหรูจนแบบอ่าอะไรนะของเราตอนนี้ที่หรูๆมีอะไรบ้างนะถ้าพารากอนใช่ไหมเออสยามวันใช่ไหมฮะไอคอนสยามพวกนี้นะหรือเครือห้างหรูต่างๆเทียบไม่ติดเทียบไม่ติดเลยอ่ะต้องไม่ได้แบบหรูกว่ากันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต้องบอกว่าหรูกว่ากันเป็นเท่าๆอ่ะส่วนที่หรูของอินเดียที่นิวเดลีเนี่ยมันหรูจริงๆหรูจะแบบตกใจเลยแบบช็อกเลยโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอมันแทบจะหรูกว่ากว่าแถวดูไบอะไรแบบอย่างนั้นด้วยซ้ำไปนะฮะขณะที่ด้านสลัมก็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 แออัดกันจริงๆเนี่ยอันนี้จะต่างกันมากเนี่ยของเคนยาตอนแรกก็แบบเดียวกันว่าเออมันจะแบบโซโซหน่อยโลโลหน่อยไม่ใช่เลยฮะก็หรูก็หรูจริงๆเนี่ยก็มาก็เลยทำให้ได้เห็นได้เห็นวิถีชีวิตได้เห็นอ๋อมีการแบ่งโซนกันอันนี้โซนญี่ปุ่นด้านนั้นโซนจีนพอได้เวลาที่จองไว้ก็เดินไปฮะเดินไป ร้าน Escape ซีรีส์นี้สลับคิวหน่อยนะเอา Escape มาคุยตอนนี้นะทุกทีผมจะเอา Escape ไปคุยคลิปสุดท้ายเลยก็เลยได้เห็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งแล้วก็ชอบมากเลยฮะนั่นก็คือว่า Escape Room เราดูในเว็บ Search มาเนี่ยเออมันก็เป็นเหมือนค่ายเนาะแต่พอไปเข้าจริงๆฮะโอเคมันมีห้องให้เลือก สี่ห้า ธีมแบบที่ค่ายใหญ่ๆเขามีจริงแต่ปรากฏว่าไปปุ๊บเดินเข้าไปในตรอกลางกึ่งๆจะแบบเหมือนอพาร์ตเมนต์หรือ office building เล็กๆอ่ะสี่ห้าชั้นอะไรประมาณแบบนั้นอ่ะแล้วก็โซนด้านหลังนะแล้วก็เดินเข้าไปเออข้างนอกมันก็ปิดหน่อยไปถึงวันอาทิตย์มั้งหรือประมาณแบบวันหยุดประจำสัปดาห์เขานะก็ไม่ค่อยได้เปิดอันนี้ก็นึกว่าหลุดผิดตึกหรือเปล่าแล้วก็ไม่ผิดนะเดินเข้าไปปุ๊บก็เจอเขาก็เปิดแต่ที่ต้องห่วงนะว่าผิดตึกหรือเปล่าคือว่าปิดที่หรือเปล่าก็คือว่าเจอฮะเออสาวเคนยาสามคนฮะนั่งเปิบ <laughs> เหมือนเปิบอะนั่งล้อมวงกินอาหารอะไรของเขาไม่รู้ไม่ได้ดูไม่ทันสังเกตนะเขาก็กินกันอยู่นะกินโชยมาใช่กินกันเหมือนล้อมวงกินข้าวกันแบบคนไทยกินน่ะแล้วเขาเดินเข้าไปบอกเอ้ย escape หรือเปล่าแต่เราดูป้ายเห็นป้ายตอนมาถึงหน้าออฟฟิศเขาแล้วว่ามันใช่นะเขาก็ตกใจกันแล้วก็รีบเก็บรีบเก็บอาหารเก็บสำรับเก็บอะไรเข้าไปเข้าไปหลังร้านนะรีบเช็ดทำความสะอาดโต๊ะเชิญเรานั่งแล้วก็ให้ลงทะบงทะเบียนแล้วก็มีการอะไรสอบถามตามประเพณีของการเล่น Escape Room นะเคยเล่นมาไหมอะไรจะเล่นห้องไหนห้องยากห้องง่ายอย่างไรเสร็จสับพอเลือกห้องได้เสร็จตามที่จองมาฮะก็เข้าไปเล่นนะเข้าไปเล่นก็ต้องบอกว่าโอ้นี่แหละเป็นอีกการเรียนรู้วิถีชีวิตอีกอันหนึ่งแล้วก็เลยให้ได้เห็นเลยว่าเอ้ยคนเคนยาเนี่ยมันผมอยากจะใช้ Escape Room เป็นตัวชี้วัดตัวชี้วัดหนึ่งก็ได้เนาะของคุณภาพของคนฮะว่าที่ไหนมีความนิยมเล่น Escape Room มากๆเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนกับแปลว่าคนเขารักที่จะเรียนรู้เพราะมันเป็นเกมที่คุณจะไม่สามารถชนะได้หรือไม่ไม่สามารถที่จะเล่นแล้วสนุกได้ถ้าคุณไม่รักที่จะคิดวิเคราะห์ถ้าคุณไม่รักที่จะใช้ความช่างสังเกตถ้าคุณเป็นพวกแบบเอาแต่ผลอ่ะฉันจะเอาแบบเอาแต่ความสะใจอย่างเดียวแบบกดปุ่มยิงปืนปั้งอ่ะพอมันตายเลือดสาดกระเซ็นอะไรแบบนั้นหรือแบบเออเกมแบบอะไรยิงยิงไอเลเซอร์นะมีสีแตะแตกที่ตรงนู้นตรงนี้เอาแบบเอามันเอาสะใจอย่างเดียวแบบนี้อ่ะมันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ Escape Room เนี่ยมันไม่ได้ Escape Room ถ้าคุณจะยอมจ่ายเงินที่เรียกว่าถ้าเทียบกับเกณฑ์ค่าครองชีพก็ต้องเรียกว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยค่าครองชีพหรือสูงกว่าค่าเล่นเกมโดยทั่วไปค่าสันทนาการโดยทั่วไปของแต่ละสังคมนั้นๆเนี่ยถ้าคุณยอมจ่ายอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าคุณจะต้องรักความคิดวิเคราะห์คิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบชอบที่จะฝึกอะไรแบบอย่างนี้ไม่ได้ชอบเล่นเกมเพื่อแค่แบบเอามันเอาสะใจหรือพุ่งไปที่ผลแต่รักที่จะสร้างเหตุนะผมพูดอย่างนี้รักที่จะหาเหตุหาสาเหตุให้เจอสาวให้ลึกนะครับซึ่งเนี่ยที่เคนยาเนี่ยที่ผมเล่าไงมันไม่ใช่มีแค่ที่เดียวมันมีหลายค่ายและที่อีกอันหนึ่งที่เห็นชัดอันหนึ่งเนี่ยว่าไอ้ที่ค่ายแบบเนี้ยเห็นไหมฮะที่เขาล้อมวงกินข้าวกัน สามสี่ คนมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าชาวบ้านเขาทำกันเองซึ่งก็จริงนะผมว่าตอนเล่นเสร็จก็คุยกับตัว game master ซึ่งตอนหลังก็มารู้ว่าเป็นเจ้าของเองนะฮะชื่อเบรนดรากับชื่อบีติชเนี่ยไปก็ปรากฏว่าเขาชอบไอ้พวกแบบนี้เขาก็มาออกแบบเองมาออกแบบ puzzle เองออกแบบห้องเองออกแบบ story ของเรื่องเองผูกปริศนาอะไรต่างๆเองเนี่ยแล้วก็กินข้าวกันไป เอ่อโค้ชเกมกันไปขายห้องกันไปนะก็สนุกกันเองเนี่ยมันสะท้อนถึงการที่คนเขารักไอ้เรื่องพวกนี้ถึงรากจริงๆมันไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยก็ต้องบอกว่ามีนะฮะมี Escape Room อยู่แต่ว่า Escape Room จำนวนค่อนหนึ่งแล้วกันจะเป็นการซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศมาคือไม่ได้คิดเองแบบเบรนด้าหรือออกตัวก็ได้ไม่ใช่แบบของผมที่เราคิดเองเราผูกธีมของไทยๆเองเอากระสือผีกระสือผีเปรตเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยมาผูกเป็น puzzle นะแต่ว่าในค่ายอื่นๆในเมืองไทยก็จะเป็นการซื้อ license มาอันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะมายกว่าเราดีกว่าเขาไม่ใช่นะแต่พูดเอาความจริงมาพูดให้เห็นภาพว่าการยกมาเพื่ออะไรครับเพราะประเทศไทยเป็นตลาดท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเขาชอบเล่นไงซื้อแฟรนไชส์มาเพื่อรองรับกลุ่มหลักๆก็พวกกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเป็น Escape Room Hunter เนี่ยอยู่ในแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวแต่ถ้าคุณไปประเทศไหนเนี่ยแล้วแบบเจออย่างเบรด้าหรือบีติสนะหรืออย่างอของผมเองนะซึ่งเราตั้งแยกออกมา stand alone คนท้องถิ่นทำกันเองนะแล้วก็คนท้องถิ่นก็นิยมเล่นกันเองหรือจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยก็ว่ากันไปแบบนี้มันก็สะท้อนถึงความที่ชุมชนตรงนั้นเนี่ยมีความรักที่จะเรียนรู้หรือรักที่จะคิดสร้างสรรค์เนี่ยนอกจากที่เห็นที่เคนยาอันหนึ่งแล้วเนี่ยอีกสองประเทศซึ่งผมเห็นว่าเป็นโทนแบบนี้ไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์ใหญ่ๆมาแล้วก็มาเปิดนะอุสามประเทศอุหลายประเทศเลยเหมือนกันนะมานึกย้อนนะว่าจะเป็นจอร์เจียจอร์เจียก็แบบเดียวกันเอาใต้ถุนบ้านบ้านจริงๆเนี่ยมาเปิดโรมาเนียก็เหมือนกันฮะเอาใต้ถุนบ้านเหมือนกัน basement ข้างๆยังเป็นสวนอยู่เลยอ่ะนะมาเปิดเออเอาคอนโดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำของตัวเองเนี่ยเอาหนึ่งห้องนอนเนี่ยมาเปิดเพราะนอนคนเดียวลูกค้าก็ใช้ห้องน้ำเดียวกับเจ้าของนั่นแหละนะหรือที่ไหนอีกอ๋ออิสราเอลอย่างเนี้ยนะก็กระจายกันเปิดไปตามแหล่งที่พักอาศัยต่างๆโอ้ทุกที่บัลแกเรียด้วยมั้ยบัลแกเรียเออใช่ก็ไปอยู่ตามบ้านโอ้พอมองเข้าจริงๆเออผมว่าดัชนี Escape Room ของผมเนี่ยไม่เลวนะมันพอจะวัดได้นะว่าถ้าเออคนในท้องถิ่นเนี่ยพยายามจะทำกันเองมันแปลว่ามันมีความต้องการจริงๆซึ่งความต้องการเนี่ยมันก็สื่อมาถึงสาวย้อนกลับไปได้ถึงว่าคนที่คนในตรงนั้นเนี่ยเขารักที่จะเรียนรู้นะฮะโอเคครับก็ถ้าใครมามาไนโรบีนะมาเคนยาเนี่ยก็ฝากไปลองดูถือว่าไปลองเป็นประสบการณ์แล้วกันใครไม่เคยเล่น Escape Room ก็แนะนำที่นี่ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้ทักคอมเมนต์มาได้จะให้ที่อยู่ที่อะไรไปเพราะว่าก็เนื่องจากเป็นชาวบ้านนะเขาก็ดูแลกันสบายๆเจ้าของดูเองไม่ได้แบบไปจ้างลูกน้องมาดูนั้นเราเล่นไปเป็นไม่เป็นก็ช่วยไกด์ช่วยอะไรกันเต็มที่ออกมาก็ช่วยเฉลยอัธยาศัยก็ดีนะฮะก็ถือว่าช่วยช่วยงานกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าที่สำคัญไม่ใช่ช่วยอย่างเดียวต้องยอมรับด้วยนะว่าจริงเบรนดรากับบีทิสเนี่ยก็ออกแบบเกมได้สนุกจริงๆไม่แพ้การคิดเนี่ยไม่แพ้หรืออาจจะล้ำกว่า พวกตะวันตกต่างชาติด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าก็เหมือนของผมเองแหละพวกกลไกอาจจะไม่ว้าวเท่าเทคนิคอะไรต่างๆอาจจะไม่นั่นเท่าเพราะว่าเราทำกันเองนะเป็น local เขาพวกนี้มันแฟรนไชส์ใหญ่เขาก็แบบมีทุนทรัพย์เยอะเขาก็ลงทุนพวกเทคโนโลยีที่แบบมันว้าวๆล้ำๆได้แต่ถ้าพูดถึง ดีไซน์นะพูดถึงดีไซน์หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบเนี่ยไม่แพ้ไม่แพ้นะแนะนำแนะนำใครไปก็สนับสนุนด้วยแล้วก็ไปแล้วฝากถ้าไปกันจริงๆนะฝากฝากทักทายเธอทั้งสองคนด้วยนะก็เล่นแต่ก็เอามาคุยอีกพักใจอ่ะบอกเออไว้ความฝันของเธอคืออยากจะทำแบบผมคือตระเวนไปประเทศต่างๆแล้วไปล่า Escape ซึ่งจริงๆมันก็มีเยอะที่เรียกว่า Escape Room Hunter นะครับโอเคครับแล้วนี่แหละครับวันวันไหนนะวันแรกนะวันแรกหรือวันที่สองที่ถึงเนี่ยก็เนี่ยไปเยี่ยม Karen Hub ซึ่งเป็นย่านคนรู้ไปเห็นวิถีชีวิตของไฮโซ high society ของชาวเคนยาได้เห็นการญี่ปุ่นเป็นชุมชนของญี่ปุ่นออกมาได้เห็นท้องถิ่นนะฮะกิจกรรมท้องถิ่นซึ่งสะท้อนถึงความความรักที่จะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น Escape Room หรือว่าร้านหนังสือก็ตามคราวนี้เดินทางฮะกลับมาในตัวเมืองและจะพาคุณไปอีกหนึ่งที่ซึ่งไม่ไปไม่ได้เหมือนกันไม่ว่าคุณจะไปเยือนประเทศไหนเมืองไหนนั่นคือพิพิธภัณฑ์แห่งสถานแห่งชาตินะจะแห่งชาติถ้าอยู่เมืองหลวงหรือว่าจะประจำเมืองก็ควรจะต้องไปฮะนะซึ่งวันนี้เราก็เดินทางมาที่จะไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของทางเคนยานะแต่ระหว่างเดินทางก็เจออะไรที่น่ารัก <laughs> น่ารักอยู่อยู่อยู่อย่างหนึ่งนั่นคือระหว่างทางเนี่ยก็จะมีคนมายืนกลางถนนแล้วก็ชูป้ายป้ายลังกระดาษแบบนั้นน่ะป้ายกระดาษเอาลังหีบอะไรมาเขียนให้ตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ชูขึ้นเหนือหัวฮะตอนแรกก็นึกว่าขายของแบบบ้านเราที่มีเด็กขายพวงมาลัยมีมี อ่ะก็คือขายของอาจจะขายพวงมาลัยหรือแม้กระทั่งบางที่เคยเจอขายน้ำมันแบบนี้ก็มายืนขายกันชูป้ายกันกลางถนนนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ฮะพอเดินผ่านที่ขายอะไรอยากรู้มองไปที่ป้ายที่เขาเขียนที่หางาน ป้ายหางานนะชูว่าเออเนี่ยรับจ้างทำนู่นทำนี่เออเอ้ยโอ้มันเข้าทีดีนะเข้าทีดีนะบางทีแบบเออนะเอาตัวเองเนี่ยมาเสนอที่กลางถนนเลยเออใครอยากจะจ้างจ้างขับรถนะอันนี้ผมเดานะอาจจะจ้างขับรถประเภทแบบเออเพราะมันเป็นทางอยู่ระหว่างห้างหรูใช่ไหมอาจจะกลัวเมา <laughs> อาจจะโอเคไอ้ไปขับรถเท่าไหร่เดี๋ยวฉันจะดื่มอันนี้อันนี้มั่วๆนะเออหรือจ้างอะไรอาจจะจ้างจ้างจ้างตัดหญ้าหรือเปล่าไม่รู้นะเขารับจ้างอะไรบ้างอ่านไม่ทันแต่รู้ว่าเป็นป้ายประกาศเสนอตัวเองว่ารับจ้างทำงานนะมองมุมนึงก็ตลกมองมุมนึงก็น่าอมยิ้มแต่มองมุมดีๆนะก็คือเป็นเอ๊ะเขาดิ้นรนหาอาชีพกันนะเช่นเคยฮะมองย้อนมาทนไทยเวลาเราจะหางานหากันยังไงอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปทางอินเทอร์เน็ตไปที่สำนักจัดหางานนะให้ชื่อไว้แล้วก็ยังไงจุดอ่อนของคนไทยเรียกสัมภาษณ์หลายทีเนาะเรียกสัมภาษณ์สิบคนจะมาสักสามคนอีกเจ็ดคนไม่มานะแล้วก็ไม่รู้สาเหตุแล้วมันคงจะไม่ใช่เพราะองค์กรเราอะไรหรอกแต่ผมพอจะสรุปได้ว่ามันอาจจะส่วนหนึ่งเป็นนิสัยของคนที่ไม่สู้งานนะการหางานของพวกเขาอ่ะเป็นเพียงเหมือนแค่เพียงสักแต่ว่าให้ตัวเองรู้สึกดีว่าเออฉันได้พยายามที่จะหางานแล้วนะแต่พอถึงเวลานัดสัมภาษณ์เขาจริงๆเนี่ยมองในมุมอันนี้ผมเบาในแง่ร้ายนะมองในมุมของเขาเนี่ยเขาอาจจะกลัวก็ได้ที่จะมาเพราะมาแล้วกลัวที่จะถูกปฏิเสธเพราะอาจจะโดนปฏิเสธบ่อยดังนั้นก็เลยแบบอ่าแต่ถ้างอมืองอเท้าก็รู้สึกไม่มีความรับผิดชอบกับชีวิตก็ไปหางานเอาชื่อทิ้งไว้กับสำนักงานเขตกับที่ดินแดนหรือว่าไป โบยๆไว้ในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆแต่พอมีติดต่อจะสัมภาษณ์เขาจริงๆเนี่ยก็ไม่มาซะอย่างนั้นแต่อาจจะกลัวว่าผิดหวังซะจนเคยชินซึ่งมันทำไมอ่ะมันฟังดูก็เหมือนที่มีผลมันท้อกันมาแต่มันไม่ได้อ่ะมันชีวิตนะนะมันก็ต้องทำงานหางานสิบครั้งคุณจะให้ได้ทั้งสิบครั้งมันก็เกินไปหางานสิบครั้งได้ครั้งเดียวก็พอละเพียงแต่ให้ครั้งที่ได้อ่ะคุณก็ตั้งใจทำให้มันเต็มที่คือแค่งานเดียวที่คุณได้ในชีวิตเนี่ยมันก็คือชีวิตคุณทั้งชีวิตแล้วเออถ้าบังเอิญมันแมทช์กันพอดีเนาะเออแต่ถ้าคุณแบบสิบครั้งก็ได้สิบครั้งแปลว่าอะไรคุณเตรียมจะเปลี่ยนงานสิบที่หรือยังไงมันก็ไม่ใช่นะฮะเนี่ยก็จะภาษาบ้านๆแล้วก็พวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอพวกหนักไม่เอาเบาไม่สู้นะแต่เนี่ยอย่างคนเคนยาเนี่ยเขาสู้กันตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้งานเลยคือไม่ได้แค่ให้ชื่อไปแล้วก็รออยู่ใครจะมาเรียกสัมภาษณ์มาแต่ยืนร้อนๆอยู่กลางถนนแล้วก็ชูป้ายจอดแล้วก็ตกลงราคากันเดาเอานะเดาเอาว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่ได้มีเวลาไปรอจนเขาได้งานจริงนะฮะนะครับเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสิ่งที่น่ารักที่ได้เห็นในในเคนยานะในเมืองหลวงเขาก็มายืนกลางถนนหางานกันกับอีกอันที่ได้เห็นนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นนวัตกรรมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากมากมากฮะของการพยายามใช้ชีวิตจนสร้างนวัตกรรมขึ้นมาถ้าคุณไปเคนยาหรืออีกหลายๆประเทศในแอฟริกากลุ่มตรงเนี้ยตะวันออกหรือเลยไปถึงแอฟริกากลางแล้วมั้งแต่คราวนี้ไม่สับสนแล้วนะแอฟริกาตะวันออกจริงๆอ่ะคุณจะได้เห็นสิ่งนี้ฮะสิ่งที่เรียกว่า เอ็มเปซ่า อ่า เอ็มเปซ่า นะครับเอาครับแต่ว่า เอ็มเปซ่า คืออะไรเนี่ยผมว่าผมขอเก็บไปหน้าดีกว่าคลิปนี้รู้สึกจะพอสมควรกับเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าฮะจะพาคุณไปรู้จักกับนวัตกรรม เอ็มเปซ่า อย่างเจาะลึกนิดหนึ่งเพราะว่าผมอยากให้เวลากับมันเยอะๆเพราะว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ทรงคุณค่าอันหนึ่งของมนุษยชาติที่มาจากสมองที่ใช้คิดเป็นหลักเป็นส่วนใหญ่นะขณะที่เครื่องมือเทคโนโลยีพวกนี้เป็นส่วนรองหรือกลับกันด้วยซ้ำไปคือเพราะจะต้องไม่พึ่งเทคโนโลยีนั่นเองถึงต้องมาพึ่งสมองแล้วก็ออกมาเป็น เอ็มเปซ่า ซึ่งเรียบง่ายมากแต่ทรงประโยชน์สูงมากๆมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เอ็มเปซ่า คืออะไรคลิปหน้ารอฟังจะมาแชร์ให้ฟังพร้อมกับสิ่งละอันพันละน้อยในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของไนโรบีครับผม